โอไฮโอ เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับ อยู่ผมนาย ZILLABEAM ไงแล้วนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับเกม Summoner War Sky Arena นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำ monster ตัวหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตและโดนใจกับสำหรับผู้เล่นใหม่กันเลย ทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ กริมไฟนั่นเองนะครับ หรือว่า ชื่อของน้อนจริงๆ ชื่อว่า เป็น monster ระดับ 3 ดาวนะครับมาจูราไฟนั่นเองนะครับหรือว่าชื่อเจ้าแชทนั่นเองนะครับไม่ใช่ร่างนี้นะฮะร่างนี้โอเค มันยังไม่เก่งพอนะฮะต้องเป็นร่างนี้ครับผม หล่อเท่ดู smart เฉียบปิ๊งเลยนะฮะ <laughs> เป็นตัวละครที่ เล่นทีมพิษขาดตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ เป็นตัวที่แบบว่า boost ให้ damage พิษนั้นแรงขึ้นโคตรๆเลยนะครับ ก็คือแบบ บอสติด4 stack ตาย <laughs> ไม่ต้องอะไรมากหรือไม่ก็ลูกน้องธรรมดานะครับบอสติดพิษแค่4หัวกะโหลกก็คือตุยเลยนะครับไม่ต้องอะไรมากนะฮะแล้วก็มันจะเล่นกับ combo น้องกับ น้องคาถูนะฮะหรือว่าน้อง พิกซี่ไฟนั่นเองนะครับพิกซี่ไฟ Awake 2นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวน้องๆตัวนี้นะครับ น้องเอาไว้เล่น content อะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นยอดฮิตเลยก็คือหอนะฮะหอ normal หอ hard หอ hell นะครับแล้วก็ทาทารัสนะครับใครที่ยังไม่ผ่านทาทารัส hard นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่ผมมองว่า ช่วยให้ผู้เล่นใหม่ผ่านทาทารัส hard ได้พอสมควรเลยนะครับ ถ้าแบบ จูน speed ให้มันแบบว่า เร็วกว่า monster ในทาทารัส hard นิดหน่อยนะครับคือแบบว่าอย่าให้มอนในทาทารัสเนี่ยก็คือตีออกมาก่อนนะฮะ อย่าให้มันตีเราก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็จะตุยนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวจะเริ่มที่ทีมแรกที่ผมใช้ลงหอเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังใช้อยู่นะก็คือ ทีมลงหอนะฮะตั้งแต่ชั้น 1 ยันชั้น 100ผู้เล่น <laughs> บางชั้นก็ไม่ได้ใช้แชทนะครับ บางชั้นก็เป็นทีมล่าบอสนะก็ ผมเคยทำทีมล่าบอสมาแล้วนะทีมคลิปนั้นก็คืออยู่ใน channel ผมนะครับ ลองไปดูได้นะครับใน playlist Summoner War เนาะผมเอาไว้ในนั้นแล้วนะครับผมประมาณนี้ก็ แต่ว่าทีมล่าบอสก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือทีมไม่ใช่ นี่มันบอสชั้นสุดท้ายนะฮะ ทีมล่าบอสก็ประมาณนี้นะครับ บอสทุกชั้นผมใช้ทีมนี้หมดเลย แม้แต่อาร์คแสงก็เช่นกัน <laughs> นะฮะหรือไม่ก็เอาตัวนี้ออกอินุมืดนะฮะแล้วก็ใส่เป็นกริฟอนแทนนะครับ โอเคมาต่อมาทีมที่จะเล่นกับกริมไฟนะฮะก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับผม เห็นไหมสังเกตว่าผัวน้ำนี่จะอยู่ทุกทีมผมเลยนะฮะ คือแบบว่าผัวน้ำเนี่ยก็คือเป็นตัว save นะครับไม่ให้แบบว่าเรานั้นโดน monster ในหอนั้นทุบตีเราได้นะครับ Paladin ของเราก็จะแบบปลอดภัยยิ่งขึ้นนะฮะไม่ใช่แบบว่า provoke เสร็จปุ๊บโดนไอ้พวกนั้นลุมสกรรม Paladin ก็ไม่ไหวนะฮะ <laughs> ต่อให้ทำเลือดมาเยอะๆก็เถอะเพราะว่า damage ตัวละคร monster ตัวละครในหอเนี่ยก็คือแบบมันแรงเวอร์มากเลยนะครับมันแรงเวอร์จริงๆ HP ก็เช่นกันแต่ว่า นั่นแหละฮะให้มันโดนแช่โดนลดเกรดนั่นแหละมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนกริมไฟอ่ะกริมไฟก็คือแบบนี่ทีมนี้นะครับเป็นทีมที่ผมมองว่า ลงด่านปกติแบบนี้นะครับได้เร็วมากๆเลยไม่ใช่ทีมนี้ อ่ะไม่ใช่แบบนี้นี่ประมาณนี้นะครับเป็นทีมที่ตอนนี้ใครมีริกะหรือว่าใครมี ทีมพิษแบบตรงนี้อาจจะเป็นกิมน้ำก็ได้กิมอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้รู้สึกว่าผมทำอยู่นะประมาณ รู้สึกว่าประมาณแค่ อยู่ไหนวะ อยู่นี่กิมน้ำนะครับ5 <laughs> ดาว5 ดาวผมใช้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกตัวนี้ก็ เป็นผัวไฟนะครับทีมนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้แตกหรือเปล่านะไม่น่าแตกหรอกว่ามีรูเนี่ยประมาณนี้นะครับทีมผู้เล่นใหม่ก็ทำมาเป็นนี้ด้วยประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ทีมน้ำไม่จำเป็นต้องเอาเวก2มาก็ได้นะครับ ก็ตัวหลักมันก็คือแบบมีแค่ผัวน้ำแชทแล้วก็ น้องซานหรือว่าพาราดินแสงนั่นเองนะครับเป็นตัวที่นั่นแหละแชท boost พิษให้นะครับแล้วก็ อีก2ตัวนี้ก็คือผัวน้ำแล้วก็ เลนแสงนะครับไว้คอยคุมมอนในหอนะครับ มาดู mechanic ในการเล่นทีมนี้กันนะครับจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ provoke แช่ลดเกรดศาสตร์ provoke แช่ลดเกรดศาสตร์ประมาณนี้นะครับมันก็จะวน loop อยู่แค่นี้แหละ <laughs> แต่มันจะ auto ได้ยากหน่อยนะครับ auto ได้ยากหน่อยนะผมก็จะทำให้ auto แล้วกันประมาณนี้ก็เปิดมาก็ Paladin โพไปนะครับหรือว่าใครจะให้ขวดน้ำแช่ก่อนเลยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะฮะแล้วแต่รูนทุกท่านเลยนะครับก็คือแค่ขอให้2ตัวนี้มันออกก่อนนะครับอย่าให้ตัวอื่นออกก่อนเนาะประมาณนี้แล้วก็ หัวน้ำแช่ไปชึบปริง ไม่ติดทั้งนี้มันเป็นผ้าไทยนะ <coughs> ขอไป อันนี้แล้วก็ผัวไฟสาดพิษเข้าไปฟึบ จริงๆจริงๆตอนนี้ก็ยุคนี้ก็คือเขาไม่เล่นผัวไฟกันแล้วนะเขาน่าจะเล่นแบบ กริมมืด หรือว่าริกาไปเลยนะครับประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็ skill 2แชทไปปุ๊บ มานี้นะครับเห็นไหมสังเกตที่ skill bar แต่ละตัวฮะโอ้โห เลือดแม่งแบบลดไปครึ่งหลอดทั้งที่มีแค่นี้คือถ้ามันจะเร็วกว่านี้ stack ประมาณนี้นะครับก็คือเอาน้องตูตามาหรือว่าน้องทาถูมานะฮะเป็นทีม มองว่าเป็นทีมที่ auto นั้นไม่เร็วแต่ว่าเป็นทีมที่กดมือได้เร็วโคตรๆเลยนะครับ auto นั้นคืออย่านะ ไอทีมจุดระเบิดพิษมานี่คือ auto ยากมากนะครับ แต่ว่าถ้ากดมือก็คือ ฉลุยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วนไปฮะวนไปประมาณนี้กริมก็รึด สาดพิษต่อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะประมาณนี้นะครับ monster ก็จะตุยกันหมดแล้วฮะเนี่ย ไหลตายไปเลยฮะคือพิษแค่นี้เองนะ ว่ามีเจ้าแชท boost damage พิษไว้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับก็ตายแล้ว วิตัวนี้ไม่ตายวิไม่นะตายไปซะ วิเจ้าไม่ตายเหรอไม่นะมันกลาง buff ปีกตัวนี้มันหลุด provoke นะฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน ไม่ใช่อะไรมากนะฮะ มาตีไป แต่ว่า อมตะมึง3 turn เลยแหละ เอาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็นะช่างมาแล้วกัน <laughs> โอเคช่างมาแล้วกันอ่ะทีมประมาณนี้นะครับ mechanic ประมาณนี้นะ ถ้า Paladin คือ Paladin เนี่ยติดสัก40มันก็ provoke ติดไปแล้วนะครับมันขี้โกงนั่นแหละ <laughs> ขี้โกงอย่างนั้นแหละจริงแต่ว่าอันนี้ผมก็60ไม่ติดตัวเมื่อกี้ก็ bug ครับ bug อะ <laughs> เอ้บ้า โอ้ไม่ติดโทษ bug มาแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่เล่นกับชาที่เล่นกับแชทได้ดีเลยนะครับก็คือทีมเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะฮะก็คือ จะเป็นประมาณ ทีมนี้นะครับทีม น้องตูตะนั่นเองนะครับตูตะตูตะทูทู ปลาทูนะฮะน้องปลาทู ประมาณนี้อันนี้ rune ประมาณนี้ก็คือผมเอาไว้ใช้ลง ทีมพิษใน golem ด้วยนะครับ ก็นั่นแหละแชทก็คือเอาไว้ใช้ทีมพิษใน golem ได้นะครับได้ด้วยนะครับอันนั้นคือเป็นทีม meta ในการลง golem ตอนนี้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะมาไปดู mechanic ในการเล่นเกมนี้เล่นด่านนี้กันนะครับจริงๆด่านนี้เนี่ย ไม่ต้องเอาหัวน้ำไปก็ได้นะครับแล้วผมจะเอาหัวน้ำมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเอาหัวน้ำมาก็ได้นะครับแต่ว่าเอามาก็ดีเป็นการ save ในตัวนะครับผมวกไปเหมือนเดิมฮะ อ่ะไม่ติดอีกแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็แช่ไปประมาณนี้นะครับแล้วก็แชท skill 2ฟึบแล้วก็ อันนี้ คือบอกไว้ก่อนว่า <laughs> จริงๆแล้วทาถูเนี่ยต้องเป็นตัวออกสุดท้ายนะครับแต่ว่าอันนี้ rune แชทไม่ใช่ rune แชท rune กริมน้ำเนี่ยผมไม่ได้ใส่มานะครับก็เลยออกตัวหลังสุดเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยออกก่อน <laughs> ออกหลังมอนด้วยเนี่ยโอ้โหมาโหวกไปปึ๊บนะอันนี้แล้วก็รถเกตไป ชึบชึบ แล้วก็ ชับนะอันนี้ <laughs> จริงๆอันนี้คือผิดนะ เพราะว่า stack มันไม่เท่านะมันไม่ครบ4นะแต่ว่าอ่ะแค่นี้ประมาณนี้ก็น่าจะตายกันแล้วมะ ปึ๊บ เนี่ยมันแรงมากเลยนะฮะคือแต่เมื่อกี้ไอ้2ตัวนี้ติดพิษแค่2หัวกะโหลกนะครับเป็นอะไรเกิดมันก็เลยไม่ตายนะครับ นี่โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้มันชัวร์กว่านี้ก่อนเอาให้ที่มันชัวร์อันนึงเปลี่ยนตัวกิมน้ำออกกิมน้ำไม่ได้ใส่ rune นะฮะเอาไปแล้วก็ใส่เป็นริก้าแทน <laughs> เอาขออนุญาตขี้โกงนะฮะเอาเป็นกิมมืดก็ได้นะกิมมืดกิมมืดก็ดี กิมมืดกิมมืด กิมมืดไปไหนวะ กิมมืดกิมมืดกิมมืด อ้าวกิมมืดหาย นี่นะฮะแล้วก็เอาผลน้ำออกนะฮะแล้วก็เอาตัวพิษอีกตัวไม่ใช่อารมณ์ ตัวพิษอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ อะไรก็ได้ลิดอะไรก็ได้ วันนี้นะครับเป็นทีมกดมือที่ผมเล่นก็ โคตรไวเลย <laughs> เป็นทีมเล่นมือที่โคตรไวเลยนะครับจึ๊บนะโอเคมาริกาก็อันนี้ริกา speed เร็วไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ไปแล้วก็ชึบ ปั๊บมา เอ็กด้วย แล้วก็แชทที่2ไว้ฟึบแล้วก็กิม ชึบ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามไปหรือไม่ต้องตามก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันก็ตามไปแล้วแหละ X อีก <laughs> ไม่ใช่ X skill 3กิมก็คือถ้า stun ได้เนี่ยก็คือได้เกียรติเพิ่มมาด้วยนะครับก็คือ stun 4ตัวแม่งกลับมาหมดเลย <laughs> แม่งเกียรติกลับมาหมดเลยแล้วมันได้เล่นใน turn เลยนะครับ ที่โกงนี่แหละ แล้วก็จุดเลยฮะ ชึบ ปั๊บ <laughs> เกลี้ยงเกลา แต่ประเด็นคือทำไมตอนไม่ตายแสดงว่าพิษไม่พอนะฮะเติมใหม่อ่ะ ก็ไรนะครับชึบ ชึบไม่เป็นไรก็คือได้โอกาสในการเก็บ turn เก็บ cooldown ของทาทูด้วยนะครับ โอเคมาแล้วก็โฮต่อนะครับเนี่ย combo ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับทีมลงหออันนี้นะครับเป็นทีมกดมือนะย้ำว่าเป็นทีมกดมือนะอย่ากด auto นะครับเพราะว่า มันจะตุยง่ายนะครับเพราะว่ามอนที่เราส่งลงไปเนี่ยคือน้องฉลาดเกินไปนะ <laughs> น้องฉลาดเกินไปนะฮะแล้วก็กดชึบนะตายหมด <laughs> รอบนี้ตายเกลี้ยงนะฮะแล้วก็มา skill 2แต่ว่าประเด็นคืออยู่ตรงนี้ฮะถ้าตายเร็วขนาดนี้ก็คือเวลา cooldown ของ monster ที่เราพามาด้วยเนี่ยมันจะ cooldown ไม่ทันนะครับ โอเคแล้วก็ไม่เป็นไรยังมีตัวคุมอยู่นะครับก็คือพาราดินแสงเนาะ แล้วก็ต่อไป ก็ชึบ ก็รอเวลา cooldown ไปฮะ stack พิษไปเรื่อยๆฮะเนี่ยจริงๆไม่ต้องจุดก็ดูในการดู เลือดของมังกรน้ำก็ได้ฮะแม่งแบบ <laughs> ลดหวบลดหวบประมาณนี้นะฮะนี่แล้วก็ สังเกตเกรดกิมอะ <laughs> เกรดกิมนี่แบบโอ้โหโกงมากอะตัวมันอะ จะเป็นตัวไต่หอที่โคตรดีนะครับก็คือแนะนำเลยว่าตัวนี้ กิจกรรมกำลังมานะครับ กิจกรรมเลือก3ดาว monster แสงมืดนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเลือกสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ผ่านหอนะครับ ก็เอามาได้นะครับแถมตัวมันยังต่อยอดไปในการเล่น RTA ได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่แหละฮะจุดจึ๊บปึ๊บ <laughs> วันนี้นะครับเป็นทีมที่ easy แล้วก็เป็นทีมที่มาเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเป็นทีมที่เอาไว้ต่อต้านชั้นลีโอหรือว่า ชั้นดีเคลมดีเคมืดได้ดีเลยนะครับได้ดีจริงๆนะฮะทีมนี้นะครับนี่อันนี้เลยนะครับอาจจะเป็นปัญหาของผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับทีมนี้ช่วยได้นะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับถ้าไม่มีลิกาหรือว่าล่มไฟนะครับก็เอาเป็นกิมน้ำก็ได้นะครับเอาแนะนำว่าเอาตัวพิษมาประมาณสัก2ตัวนะครับประมาณนี้เอามาคือขนพิษมาเยอะๆผัวน้ำ จริงๆผัวน้ำถ้าเอามาก็ save ได้นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเน้นเร็วเนี่ยก็คือไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับมาเราไปดูกัน เจอ ทีมนี้ก็ใช้เวลาในการปั้นตัวมานิดนึงนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นทีมที่ผมมองว่าก็ได้ใช้นะครับเพราะว่าก็พาลาดินเนี่ยเอาไว้ RTA ก็ได้นะครับแล้วก็น้องตู้ต้าเนี่ยก็คือเอาไว้ ไปกริมเอ้ยไม่ <laughs> กริมอะไรเอาไปโกเลมก็ได้นะครับแล้วส่วนกริมมืดก็คือเอาไปRTA ต่อได้นะครับแล้วก็หอเรื่อยๆแน่นอน หอมาทุก เดือนอยู่แล้วนะครับก็นั่นแหละได้ใช้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องปั้นอยู่แล้วเนาะถ้าใครมีกิมมืดนะฮะแล้วก็ แชทนะครับแน่นอนฮะลงกิมเอ้ยลงโกเลมโอ้ย โอเคมา skill 3ปิกะไป ก็โพโวนะฮะมาแล้วก็ชึบตันไปแล้วก็ skill 2แล้วก็ ชึบ ไม่ต้องตันนะครับเดี๋ยวมันก็ตุยมาแล้วฮะ ชึบโอเคเฮ้ยมันดื้อด้านไป มันดื้อด้านไปไม่เป็นไรฮะลุมสกรรมมันไป โอเคแล้วก็ stun ไปฮะตอนนี้ เมื่อกี้ ตายเร็วเกินไปนะฮะ cooldown ไม่ทันนะครับแล้วมันขยันเอ็กจังเลย skill 2ไปฟึบ จากนั้นก็ skill 2ต่อเนี่ยประมาณนี้นะครับ mechanic มันก็ mechanic ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือ กดมือฮะกดมือย้ำว่ากดมือนะครับมันจะทำให้คุณนั้นไม่หัวร้อนนะครับถ้าคุณปล่อยให้มันแบบว่า auto นะฮะ ทีมนี้มันต้องการเจ้านายนะฮะ สั่งฉันหน่อยสิ <laughs> สั่งฉันหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะครับทีมนี้ตรงนี้ก็ไม่ต้อง wave นี้ก็ไม่ต้องเก็บว่า ใช้ skill ท่าถูในการกด skill นะให้มันไหลตามเองนะเอาไว้ใช้ในดีเชดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวผมจะดูเลยว่า ดีเชเนี่ยปราบง่ายแค่ไหนนะครับเนี่ยถ้ามีทีมนี้นะครับ เสียงหลงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ครับอ่ะ skill 3นี่ก็จากนั้นก็ skill 2เอ้ย skill 3ปึ๊บโอเคจากนั้นก็ skill 2ต่อชึบ โอเคฮะ จบแค่นี้เองฟึบ <laughs> แค่นี้เองอะ โคตรง่ายเลยใช่ไหมประมาณนี้นะฮะทีมนี้นะครับแต่ว่าย้ำก็คือทีมนี้เป็นทีมกดมือนะครับ โอเคครับผมจบไปสำหรับทีมหอนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับมาก็จะเป็น แนะนำ rune ของกริมไฟก่อนนะครับผมโอเคมากริมไฟที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็ ผมใช้ rune ประมาณนี้นะครับตอนนี้คือที่เห็น rune แบบแปลกๆเลยก็คือ แน่นอนครับเอาไว้ใช้ลงโกเลมด้วยนะครับมันก็เลยประมาณนี้นะครับมีไฟ2เม็ดมีชิลมีวิวนะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้ ลงโกเลมนะครับส่วน stat ที่ผมแนะนำนะ ก็คือ speed นะครับ speed เอามาหลังตัวศาสตร์พิษนะครับเอามาหลังศาสตร์พิษทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยขอหนาๆเลยนะครับส่วนแม่นยำเนี่ยผมมองว่า แม่นยำก็ติดไปสัก40หรือว่า สัก50กำลังดีนะครับเพราะว่า มันก็ต้องการแม่นไหมผมมองว่ามันก็ต้องการแม่นนะครับเพราะว่า เอาไว้ปาพิษเพิ่มได้นะครับแล้วก็เอาไว้หักเอาไปห้ามเลือดเพิ่มได้นะครับเป็นตัวช่วยในการ ลงหอลงโกเลมที่ดีนะครับผมแล้วก็ลงทาทารัสฮาร์ดด้วยมาเดี๋ยวผมจะบอกว่าทาทารัสฮาร์ดเนี่ยผมใช้ทีมนี้ด้วยนะมา ทาทารัสฮาร์ด ทาทารัสฮาร์ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันนรมิติ อยู่นี่นะครับคอนเทนต์กิวนะถ้าใครยังไม่ผ่านทาทารัสฮาร์ดนะครับ ทาทารัสฮาร์ดเนี่ยผมมองว่าเอาเป็นแค่ธรรมดาพอนะครับนี่ อันนี้นะครับอ่ะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไม่เงยไม่นะอันนี้ผมตีไปแล้วด้วยไม่นะ อันนี้แล้วกันนะครับอันนี้ของบทช่วยชีวิตนะอ่ะ อันนี้ไม่เป็นไร <laughs> รอไปก่อนนะครับโอเคเป็น จริงๆอันนี้ก็ง่ายนะครับโหมดทาราทานอันนี้ก็ช่วยชีวิตมันก็เป็น อันนึงใน ทาทารัสที่มันก็โอเคอยู่นะครับคือไม่ได้ผ่านยากเกินไปนะครับของทาราทานเนาะมาแล้วก็ แน่นอนฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็คือกริมมืดนะครับกริมมืดหรือไม่ก็ กริมน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้กริมน้ำผมมัน speed ต่ำนะครับผมไม่อยากเอามาลงในนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแตก <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กริมไฟนะครับแน่นอนแชทนะฮะ แชทอยู่ไหนมันไปตอบแชทใครอยู่ตอนนี้ไม่นะ แชทอยู่นี่แล้วก็แน่นอนครับพระเอกของงานอีกแล้วฮะก็คือ ไม่พ้นเจ้าตาดนะครับ <laughs> อันนี้นะฮะ พาดินแสงเนาะอ่ะมา ทีมนี้นะครับเห็นไหมถึงความสำคัญของพาลาดินแสงกับหัวน้ำไหมนี่แหละมันเป็นคอนเทนต์ที่มันเป็นตัวที่ช่วยผ่านคอนเทนต์ให้ผู้เล่นใหม่ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ฟิลให้ปั้นมาได้นะครับมาแล้วก็โพวไป ไม่ติดครับชิบหายละแชทกูจะอยู่ดีไหมเอาไม่เป็นไรโดน stun ไปแล้ว แล้วก็แช่แข็งไปชึบนะแล้วก็ปั่นไป แล้วก็ skill 2ไปฟึบนะแล้วก็ ชึบประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ครับเหมือนหอเลย step เหมือนหอเลยนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะ โอเคคือ key หลักก็แค่แบบว่าทำให้speed ของ monster เราเนี่ยก็คือแบบว่าให้มันนำมอนในทารัสนะครับเราก็จะคุมได้แหละเราก็จะแบบไม่กลัวอะไรแล้วฮะ แต่ว่าผมไม่เข้าใจนะว่าช่วงแรกของผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะ speed monster ของพวกท่านนะของพวกคุณเนี่ยก็อาจจะแบบ น้อยนะครับผมเข้าใจเพราะว่าผมเคยผ่านมาแล้วก็ผมเคยหัวร้อนกับทาทารัสทาร์มาก็เยอะแล้วนะครับเพราะว่า แม่งเอ้ยมอนในทารัสแม่งแบบโหดจริงโหดจริงโหดจริง ตีก็แรงนะครับแถมกวนตีนด้วย ยิ่งไอโหมดนี้นะไอโหมดแบบโหมดช่วยชีวิตนะ มันจะไม่ตี monster ถ้า monster ของเรานะมันจะไปตีไอ monster ที่เราต้องช่วยชีวิตด้วย <laughs> แม่งแบบโอ้โหเป็นอะไรที่เฮงซวยมากนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะเล่นประมาณนี้นะครับ โดนจิกมึนไปแล้ว อ่ะมา skill 2ต่อฟึบมา ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้นะครับ จึบจึบจึบโอเคแล้วก็ปั่นเกตไปฮะชึบแล้วก็อุ๊ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น อ่ะแล้วก็ provoke ต่อแล้วก็ รึก นี่แหละข้อดีของกิมมืดนะครับเป็นตัวที่ทำให้ stun ได้ด้วยติดพิษได้ด้วยนะครับเป็นตัวที่โคตรดีเลยนะครับเป็นตัวที่ stun คือแทบจะ stun ชัวร์เพราะว่ามันไม่ได้มันก็นับ ACC ป่ะ ไม่นับแหละ ไม่ได้นับ ACC เพราะว่า skill มันนี่คือ stun ก็ต่อเมื่อมีกะโหลกหรือว่า dot พิษอยู่บนหัวเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะฮะตัวมันคือตัวมันเล่นง่ายมากนะครับหลังจากปรับไม่ใช่หลังจากปรับหลังจากที่มันมี Awake ขั้น2มาแล้วนะครับเป็นตัวที่ดีงามนะฮะดีงามมากเลยนะครับแนะนำว่าให้ปั้นมาได้นะครับ นี่กูมารีวิวแชทหรือกูมารีวิวกิมมืด <laughs> เริ่มสงสัยตัวเองละ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันสองตัวนี้มันก็ได้ใช้คู่กันอยู่แล้วนะครับ โอเคฮะก็ มานะครับโอเคคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะดีดกระโหลกนะ <laughs> มันไม่เหมือนในRTA นะครับ ยกเว้นถ้ามันได้เข้า turn นะครับมันก็จะแปลงร่างแล้วก็ยิงแปลงร่างก็ยิงนะฮะ โอ้ยเสียงลงหมดแล้วโอเค ก็ skill 3ไปฮะ แล้วก็ไปหลับมาชุบอ่ะหลับไม่ติดด้วยเยี่ยม <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ตีหัวน้ำนะทางด้านที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะ อันนี้ <laughs> อันนี้แบบกวนตีนมากนะฮะกวนตีนโคตร อ่ะแล้วก็แช่ไป แล้วก็อัน <laughs> อ๋อเอ็กอะไรขนาดนั้นน่ะ จะดีดอะไรขนาดนี้ โอเคประมาณนี้ฮะดูดิดูพิษที่มันทำได้สิโหนี่มันของดี <laughs> ของดีสำหรับผู้เล่นใหม่ เก็บโอเค อ่ะแล้วก็เพิ่มดอทพิษต่อไปฮะประมาณนี้นะฮะเล่นง่ายมากเลยนะครับถ้าเราทานนะครับถ้าใครยังไม่ผ่านก็ แนะนำว่าฟิลตัวนี้มาจะช่วยให้คุณผ่านง่ายขึ้นนะครับหรือไม่ก็จริงๆทีม standard ของมันก็คือมีทีมนะครับก็คือมีหัวน้ำ หัวน้ำกิมมืดหรือว่าตัวพิษอะไรก็ได้นะครับสักประมาณ2ตัวนะครับแล้วก็ พาลาดินแสงเช่นเคยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับกิมไฟนะครับอันนี้ขาดไป โอเคฮะกิมไฟก็จะมีอะไรพูดกับกิมไฟกันก็ มีผ่านคอนเทนต์ทาตารัสฮาร์ดแล้วเนาะทาตารัสฮาร์ดหอ hard หอ hell ก็มีแล้วก็จะมีอะไรอีก อ๋อทีม <laughs> อันจริงๆคือผมแบบเซ็งมากเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ผ่านกิมนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ผ่านกิมไม่ได้ลงกลิมชั้น5นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำตัวมาแล้วก็ผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการลงหลุมมิติไอ้กลิมด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้อยากแนะนำอะไรมากนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเกมไฟนะครับก็โอเคมา วันนี้ก็มา <laughs> เปิด scroll กันต่อนะครับมาอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่จบหอไปแล้วนะครับขณะนี้เวลาก็ตี 6นะครับตี 6:52นั่นเองนะครับก็มาเดี๋ยวมาเริ่มเปิด scroll ที่ผมมีกันให้หมดเลยนะครับผมก็มี scroll regen 2ใบ scroll แสงมืด2ใบแล้วก็ อีกยิบย่อยประมาณ19ใบนะครับแล้วก็อันนี้ครับหินมโนที่ผมนั้นยังไม่มีสักตัวนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมอยากได้ lead speed 33มากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ lead speed ผมมีแค่24นะครับแล้วก็เจ้าเสือน้ำนะครับ นั่นเองครับผมอยากได้มากนะฮะคือสัญญาเลยถ้าผมได้มานะผมจะเอาไปรีวิว <laughs> ได้มาปุ๊บกูรีวิวเลยอ่ะนะฮะโอเค มาเดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันที่ scroll ส้มนั่นเองครับแล้วก็แน่นอนนะครับchannel ที่ ทำให้ผมนั้นมี ตัวเยอะที่สุดแล้วนะครับที่ผมเปิดได้มานะก็คือ110นะครับผมไม่เคยเปิด channel ไหนเลย <laughs> หรือว่าถ้าใครแนะนำ channel จะให้ผมเปิดนะครับก็บอกไว้ได้นะครับมา โอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ โอเคเดี๋ยวมาจะเปิด <laughs> ผมจะพูดวกไปวนมาทำไมเนี่ยโอเคแน่นอนฮะ น้อยๆฮะโอเค มาประมาณนี้ครับไม่ต้องพูดไม่ทำเพลงนะครับมา ก็โอเคมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับผมมาก็ มา จะมาอะไรกัน <laughs> มาเลยครับมาฮะโอเคมาปุ๊บ ไม้ผ้านะครับ18ใบดูที่จะผ่ากี่รอบนะครับ ไม่ผ่าอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว ไม่มาอีกแล้วอ่ะแล้วก็แน่นอนครับ scroll พวกนี้นะครับได้มาจากไหนก็คือได้มาจากหอล้วนๆเลยนะครับ แน่นอนครับผมเป็นยูทูบเบอร์สายพีสายฟรีนะครับไม่เติมสักบาทนะ <laughs> ไม่เติมสักบาทเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นั้นก็ ไม่รู้มีอะไรกิน <laughs> เอาไปกินก่อนดีกว่านะครับ มาอุ๊ยผ่าแรกมาแล้ว <laughs> ผ่าแรกมาแล้วโหลดด้วยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฟักทองน้ำฟักทองน้ำเป็นตัวที่ตอนนี้ปรับใหม่มาผมว่าจะลองปั้นดูนะครับแต่ ที่จีจาก็คือฟักทองลมใช่ไหมผมว่าจะไปปั้นอยู่นะครับผมมีด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมจะปั้นแล้วก็ลองเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมลองปั้นแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับมา โอเคฮะเดี๋ยว จะเผลอลั่นกดเพชรโอเค ที่เพชรเยอะขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า หอก็คือหอเดือนนึงเนี่ยก็คือเราจะได้ประมาณสัก 1,200 เพชรนะครับประมาณนี้นะ1,200 เพชรก็คือแบบ ถ้าจบ2หอนะก็คือ 1,200 เพชรก็คือแบบ ได้ฟาร์มยาวๆแล้วแต่ว่า คือถ้าใครมาคอนเทนต์ BJ5 เนี่ยก็คือเพชรพวกนี้ก็คือแบบมันจะน้อยมากเลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครทำทีมแบบว่า auto อินุ ทีมพิษกอเลมนะก็คือแบบมันจะละลายเพชรคุณได้ไวมากๆเลยนะครับ <laughs> โอเคฮะมาโอเคสายมืดเอาไว้หลังอันนี้นะฮะโอเคฮะมา คัมภีร์ในตำนานนะผมวันนี้ผมจะได้อะไรนะฮะมา หลังจากรอบที่แล้วก็คือได้แพนด้าน้ำไปนะครับ <laughs> รอบนี้ผมจะได้อะไรมาแล้วผมจะ โอ้มา ถ้าได้อันนี้คือแบบจริงๆก็ได้ชิงลมมากเลยอะโอเคครับผมปีกมาแล้วฮะปีกมาแล้วฮะปีกมาจากคอรัสนะครับผม จะเรียก monster 5ดาวที่ปีกหรือเปล่านะครับผมอยากได้คิงลมมากเลยนะครับมา คิงลม คิงลมโหลดด้วยอะคิงลม คิงลมอะไรเรา assassin ไฟเอ้ยตัวนี้เอาไว้ลงนอนได้นะไม่เป็นไร ถึงจะเอาไว้ลงนอนผมก็จะให้น้อง assassin มืดผมกินอยู่ดี <laughs> ตัวอวยนะฮะตัวอวยตัวอวย นี่ตัวอวยผมนั่นเองนี่ครับ นี่ <laughs> ซื้อคอซื้อปีกให้น้องเรียบร้อยนี่ครับผมชอบมากตอนแรกก็ไม่ติดใจไม่ได้ชอบอะไรหรอกเพราะว่า คอสน้อง assassin มืดมาแล้วผมแบบกร้าวใจมากก็เลยซื้อมาเลย ซื้อมาแล้วก็อวยไปเองเดี๋ยวว่าจริงๆน้องก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่า ผมชอบนะครับประมาณนี้เนาะ <laughs> แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับโอเคมาแสงมืดอ่ะแน่นอนฮะสูตรเดิม ไปปลุกแสงมืดที่ผมได้ก่อนนั่นเองก็คือตัว แต่ปลุก2ตัวก็คือคาชินะครับตอนนี้ถึงจะปรับถึงจะโดน nerf ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเก่งอยู่ดีนั่นเองนะครับ ไม่รู้ปรับยังไงให้มันเก่ง <laughs> ไม่รู้ nerf ยังไงให้มันเก่งอยู่ดี ผมงงอยู่โอเคอีกตัวหนึ่งก็คือ นี่ ฉีเทียนตาเชิง อยากได้เหมือนเดิมอ่ะอยากได้ลิงแสงมากโอเคมา ไม่ได้ลิงแสงก็ได้เอาขอเงือกแสงไหมจริงๆก็ขอสักผ่าให้ได้ลุ้นนะมา ปึ๊บ เงียบกริบแสงมืดผมนี่แบบไม่เคยผ่าเลยอ่ะ ไหนลองทำสูตรก่อนดิมา ทำสูตรแล้วก็เปิด ชึบ <laughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิมมาอุ้ยน้องลิน มา อีก2วันจะเลี้ยวเหรออีก2วันจะเป็นอ๋อไม่เอาดีกว่ามีแล้วนะฮะมีแล้วแต่ว่า คือตัวที่อยากได้ก็ไม่มีนะครับลิงน้ำก็ไม่อยากได้กรไฟก็ไม่ค่อยอยากได้แล้วแหละ ที่อยากได้ก็ตัวพวกนี้นะครับมา โอเคไปกันเลย ขอสักผ่าแล้วแบบเสือน้ำหรือไม่ก็วาไฟแบบสยายปีกขี่เสือออกมาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมมึงผ่าได้ไหมเนี่ย มึ <laughs> งผ่าได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย ไม่มาเอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ผ่า น่าจะเป็นโอ้โหมึงผ่านเลยเหรอโอกาสสุดท้ายแล้วอะ ชึบ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่ผมอัดคลิปแล้วเปิดสกอร์แล้ว fail นะฮะไม่ได้ตัวอะไรเลยเมื่อกี้ อะไรม่วงๆนะอะไรม่วงๆโอ้โห แทร็กดอน แน่นอนฮะตัวนี้ แทร็กดอนนะฮะมันจะวิวัฒนาการกันเป็นแร็กดอลนะครับ <laughs> มโนเก่ง โอเคครับถ้า โอเควันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะครับสำหรับเกมไฟนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวที่แบกผู้เล่นใหม่ได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ boost speed ทำให้แบบว่าทีมพิษทุกอันนะครับทุกทีมนะฮะเป็นตัวที่โคตรดีนะฮะทำให้แบบจบเร็วขึ้นจบหอไวขึ้นด้วยนะครับเป็นตัวที่เปลี่ยน meta ทีมพิษได้ดีเลยนะครับแล้วก็เอาไว้ลงโกเลม ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็โอเคฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายโอยาสมิ